คันนี้พิเศษนิดนึงนะครับได้เป็นยางโตโยปี 19 ด้วยครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยช่องถอยข้างหลังเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประตูเนี่ยก็ยังให้เป็นกระจกแบบ frameless มาอย่างนี้ด้วยนะไม่มี frameless แล้วที่สำคัญเนี่ยพอเรากดกระจกลงไปนะบอกเลยว่าสปอร์ตสุดๆครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมกรณ์ 63GARAGE เหมือนเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz CLA 250 นะครับผม คันนี้นะครับได้เป็น 250 ก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เขาเป็น CLA แล้วรหัสห้อยมาด้วย 250 เนี่ยก็จะได้เป็นตัว AMG นะครับก็ถือว่าเป็น top สุดแล้วก็จะได้หลังคาแก้ว Panoramic Sunroof กันด้วยนะครับสำหรับคันนี้ตัวรถปี 2017 นะครับผมสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยก็ได้เป็นกระจังหน้ากระจังหน้าก็ได้เป็น Diamond Grille ลวดลายสวยงามนะครับคันนี้เนี่ยลองมาดูที่ตัวไฟ daylight ของเขานะครับก็จะมีความสว่างมากขึ้นแล้วก็มิติของไฟหน้านะครับก็จะได้มาเป็นเหลี่ยมเป็น LED High Performance และตัวมิติเนี่ยก็จะสังเกตได้ง่ายครับว่ามันจะเป็นเหลี่ยมซึ่งตัวก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแค่ลูกแก้วกลมๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ยังเป็นซีนอนแล้วก็ปรับอัจฉริยะให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัว part รอบคันว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหน้านะครับก็จะให้มาเป็นแบบมีความเป็นสีดำๆเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวเข้ามาด้วยนะครับล้อคันนี้ครับได้เป็น AMG ขอบ 18 นะครับลาย AMG 5 ก้านคู่ครับและสำคัญนี้คันนี้พิเศษนิดนึงนะครับได้เป็นยางโตโยปี 19 ด้วยครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยที่แรกเนี่ยผมไปอ้อนมาว่าพี่ยางพี่แบบไปหมดแล้วอะเปลี่ยนยางให้ผมหน่อยเนาะอะไรเงี้ยครับลูกค้าก็ใจดีเปลี่ยนมาให้เป็นของโตโยด้วยนะครับแล้วก็รหัสหลังครับก็ได้มาเป็น CLA 250 นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าไม่ว่าจะเป็น GLA CLA อะไรพวกนี้ถ้าเกิดห้อยมา 250 เนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าอันนี้คือรุ่น top สุดแล้วก็จะได้เป็นความเป็น part AMG อะไรประมาณนี้แบบ diff ดำๆท่อคู่เป็นความสปอร์ตเข้ามาแล้วก็ได้พวงมาลัยได้เป็นก้านตัดแล้วก็ได้เป็นหลังคาแก้ว panoramic sunroof นะครับคันนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเปิดง่ายๆครับงัดขึ้นง่ายๆเลยข้างหลังถือว่ากว้างมากๆนะครับผมลงไปนอนได้8คนหยอกคนเดียวก็พอคันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างแล้วแล้วก็สามารถเก็บของได้ไม่ว่าจะเป็นถุงก้งถุงก๊อฟผมว่าเก็บได้ดีนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นฝาไฟฟ้าแล้วก็จะค่อนข้างแบบไม่ต้องมาเผลอว่าแบบเอ๊ะกลัวฝาจะพังอะไรดูแลรักษาง่ายเอาแค่ปิดลงมาเลยปึ้ง แล้วคันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าและไฟหลังเนี่ยเขาก็มีความแบบแอบเปลี่ยนมี minor ขึ้นมานิดนึงก็ข้างหลังเนี่ยครับจากปกติมันจะเป็นแบบห้อยคล้ายๆปีกนะครับแต่อันนี้ก็จะให้มาเป็นแบบใหม่เป็น LED แถบใหม่นะครับผมก็ถือว่าหรูหราสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียวเชียวแกครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยได้เป็น Keyless Go เรียบร้อยแล้วก็แค่กุญแจใส่กระเป๋าไว้กุญแจอยู่ไหนวะไม่รู้กดไปเลย เนี่ยรู้ไหมทำไมผมกดไม่ติดไม่มีกุญแจไงโอเคครับผมแล้วก็มาต่อครับเมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าไม่ใช่น้ำมันหมดไม่ใช่อะไรนะครับ กุญแจหายแต่ผมหาเจอแล้วนี่เป็นไงได้มาเป็นกุญแจอย่างเงี้ยก็ถือไว้ในมืออย่างเดียวครับแล้วก็เหยียบเบรกกดตุ่มสตาร์ทได้เลยบรึน เรียบร้อยครับพวงมาลัย AMG เป็นก้านตัดนะครับปึ๊บเป็นไง นี่บอกเลยถ้าไม่ใช่ AMG นะ เวลาขับรถรถติดๆนะเล่นอย่างนี้ไม่ได้หลายคนบอกเอ๊ะก้านตัด AMG ดีไงอ๋อดีอย่างงี้ครับไว้เล่นเวลาเหงาๆหยอกโอเคครับเพื่อจริงๆแหละมันให้ด้วยความเป็นโฉบเฉี่ยวแล้วก็จับรู้สึกว่าจับถนัดมือขึ้นแล้วเวลาเราลุกหรือว่าแบบเอาตัวเข้ารถเนี่ยมันก็จะทำให้แบบง่ายขึ้นอ่ะไม่ติดขาอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีเดินตะเข็บแดงนะรอบคันว่าจะเป็นตัวเบาะหรือว่าจะเป็นตัวก้านพวงมาลัยเองก็ดีนะครับแล้วก็สลับกับหนัง Alcantara นะครับที่ว่าจะหุ้มไว้ก็ถือว่าหรูหราแล้วก็เท่ สุดๆไปเลยครับแล้วก็มาที่ข้างในกันบ้างครับหลักๆเนี่ยผมอยากให้ดูจอนี้มากเลยก็จอนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นจากตัว Mercedes-Benz Audio 2.0 แล้วนะครับผมแล้วก็จอนี้ทำยังไงหลักๆนะเวลากล้องถอยข้างหลังเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ผมถ่ายกลางคืนนะแสงอาจจะดู drop ๆนิดนึงแต่ถ้ากลางวันเนี่ยบอกเลยว่าสีสันสดมากที่สำคัญเนี่ยให้มันเป็น2มุมมองด้วยกันนะครับแล้วอีกมุมมองหนึ่งก็เนี่ยเป็นโค้งๆแบบคล้ายๆเลนส์วายแล้วแต่ว่าผมมองว่าถนัดก็ต้องอันนี้แหละและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราหมุนพวงมาลัยเห็นไหมครับว่ามันก็จะคำนวณให้ว่าตัวรถจะไปในทิศทางใดนะครับ ว่าแบบถ้าเกิดว่าคุณถอยพวงมาลัยอย่างนี้รถมันก็จะมาตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับก็ผมว่ามองได้เคลียร์ขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นมากเลยทีเดียวแล้วก็มาที่ Vehicle นะครับเรามาดูว่าเป็นอะไรบ้างครับเข้ามาที่ Vehicle Setting ครับหลักๆนะครับก็จะมีไฟมันก็จะแบบบอกว่าแบบว่า Interior ภายในให้เปิดไฟ Welcome ไหมอะไรเงี้ยครับตัว Ambient Light เป็นยังไง Ambient Light เนี่ยปรับได้แค่ 5 ระดับสีนะครับตัวนี้ก็อันนี้เป็นความสว่างนะครับก็ผมปรับไปที่ระดับ 5 แล้วกันรู้อยู่แล้วใครดูรีวิวของ 63GARAGE เนี่ยผมเป็นโรคจิตกับความ Ambient มากเลยจริงๆแบบรถไม่มีอะไรก็ได้ขอแค่แบบมีไฟเดินโง่ๆมาหนึ่งเส้นอุ๊ยหรูมาที่ Color กันบ้างครับก็อันเนี้ยถึงจะไม่มี 64 เฉดสีอะไรนะแต่ว่าก็มี 12 สีไม่อายเพื่อนบอกเลยชอบสีอะไรก็ใส่กันไปเลยก็อันนี้ผมเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับตัดกับความด้ายแดง เบาะดำด้ายแดงแล้วก็ด้วยความสปอร์ตของเขาเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ให้เป็นสีแดงนะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าจริงๆตัวนี้ Mercedes ตัว CLA เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าออปชันภายในเนี่ยก็ให้มาจัดเต็มมากๆเลยนะและสำคัญเนี่ยเขาเป็นคูเป้ด้วยแต่ว่าคูเป้ของเขาเนี่ยก็ได้มาเป็น4ประตูเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งข้างหลังให้ดูนะครับว่าความคูเป้4ประตูของเขาเนี่ยด้านหลังจะอึดอัดอะไรยังไงขนาดไหนเราเจอกันด้านหลังนะครับผม ปั๊บ นี่ครับผมมาอยู่ด้านหลังแล้วโห บอกเลยมืออาชีพผมว่าแล้วก็มาอยู่ที่ข้างหลังกันบ้างนะครับด้วยความเขาเป็น4ประตูคูเป้เนี่ยถือว่าข้างหลังเนี่ยดีกว่าพวก2ประตูคูเป้เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกที่สะดวกสบายนะแต่จริงๆเมื่อกี้ผมไม่เปิดประตูเข้ามานะผมว้ามา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะได้เป็นที่วางแขนมาด้วยนะครับซึ่งตัวนู้นอาจจะไม่มีแล้วก็ได้มาเป็นแบบที่วางแก้วน้ำด้วยแต่เขาแอบอยู่หรือว่าบางทีเราจะพับมุมนี้ไปก็ได้แล้วก็นั่ง3คนก็แบบสบายๆอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็ให้มาเป็นแบบช่องแอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ambient light ที่ผมปรับไปเมื่อกี้สังเกตได้นะครับจะเป็นมุมนี้เราก็จะเห็นแบบ สีแดงๆมาล้อกับพวกตัวหัวหมอนนะครับซึ่งอันตอนนี้ขออภัยในความไม่สว่างนึงเพราะว่าผมต้องใช้ไฟช่วยนะครับโอเคครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ยังมองเห็นแบบความหลังคาแก้ว panoramic ไปด้วยครับผมรู้สึกว่าสวยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประตูเนี่ยก็ยังให้เป็นกระจกแบบ frameless มาอย่างนี้ด้วยนะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวในสไตล์คูเป้ทั้งหน้าและหลังนะดูบานหน้าซะก่อนเป็นไงไม่มี frameless แล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยพอเรากดกระจกลงไปนะบอกเลยว่าสปอร์ตสุดๆเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะกี่แรงม้าแล้วกี่แรงโม้ ครับจังหวะนี้ช่วยกันทำมาหากินนะครับผม close up ใกล้ๆให้ดูรอยหัวน็อตนะครับผมว่ารถของผมนั้นสีเดิมขนาดไหนเป็นไงรอยหัวน็อตแก้มไม่มีแกะแม้กระทั่งรอยหัวน็อตฝากระโปรงนะครับได้คันนี้นี่ได้เลยบอกเลยครับว่ามาพร้อมเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีอ้าวร้อนหยอกแล้วก็แรงม้าครับของเขาให้มาถึง 211 แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าเล็กเร็วแรงสุดๆนะครับสำหรับคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของก็โทรมาเลยครับผมใช้เบอร์เดิม 0990545199 นี่มันโอช้อปปิ้งวันเนี่ย ครับแล้วก็ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 1,560,000 บาทนะครับผมก็ใครเครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 1,530,000 บาทนะครับใช้เงินแค่ 30,000 บาทก็ดาวน์คันนี้ได้แล้วนะครับแต่วันนี้ผมกรและที่กลาดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ